บ้านสวยด้วยกระเบื้องลายไม้ กระเบื้องลายไม้ให้อารมณ์ความรู้สึกได้ใกล้เคียงพื้นไม้ธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นลวดลายหรือผิวสัมผัส สามารถเลือกใช้งานได้แทบทุกส่วนของบ้าน รูปแบบการปูกระเบื้องลายไม้ 1. การปูแบบ1ต่อ1หรือการปูตรง 2. การปูแบบ1ต่อ3ของแผ่นกระเบื้อง 3. การปูแบบ1ต่อ4ของแผ่นกระเบื้อง 4. การปูแนวก้างปลา 45 องศา หรือการปูแบบไม้ปาเก 5. การปูแนวก้างปลาคู่ 6. การปูแบบสานตะกร้า แนะนำการปูกระเบื้องลายไม้ทั้ง 6 แบบนี้เพื่อความสวยงามเสมือนการปูไม้จริงจากธรรมชาติ ข้อดีของกระเบื้องลายไม้ ทนทานกว่าไม้จริง เพราะวัสดุที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานทั้งปูพื้นและผนัง ทนต่อการเกิดรอยขีดข่วนและความชื้นได้มากกว่า ดูแลรักษาได้ง่ายกว่าเพียงแค่ผ้าชุบน้ำสะอาดก็สามารถขจัดคราบสกปรกได้ และที่สำคัญกระเบื้องลายไม้นั้นปลวกไม่สามารถทำอันตรายได้ ปลอดภัยจากอัคคีภัยได้มากกว่า กระเบื้องลายไม้ตอบโจทย์อย่างยิ่ง เพราะการไม่ลามไฟทำให้ควบคุมเพลิงได้ง่ายหากเกิดเหตุ และเหตุผลที่ควรใช้กระเบื้องลายไม้คือ ราคาถูกกว่าไม้แผ่นจริงแต่ได้อารมณ์ใกล้เคียงไม้แผ่นจริงมาก